ตอนนี้นะคะแวบมาอยู่ที่นิสสันแล้วนะคะ แล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้เลยค่ะ จุดเปิดตัวรถนะคะ แอบเห็นค่ะ นี่เลยค่ะ Kicks e-Power คันนี้อะไรคะพี่ใจแอน
ครับ Kicks e-Power จริง ๆ แล้วนิสสันรุ่น Kicks นี่นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามันเป็นรถที่เป็นรถอันเดียว
ค่ะ
segment เดียวในประเทศไทย ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครมี คือปกติแล้วเนี่ย
ค่ะ
รถไฟฟ้าล้วนๆ
ค่ะ
รถไฮบริด
ค่ะ
รถ plug-in hybrid
ค่ะ
plug-in hybrid คือเสียบชาร์จไฟบ้านได้
อ่า
ไฮบริดก็คือเติมน้ำมันอย่างเดียว แล้วก็ใช้ร่วมกันระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้ากับน้ำมัน
น้ำมัน อ่า
อ่าแต่ว่า Kicks e-Power ไม่เหมือนใครเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือใช้เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีเบนซิน
ค่ะ
เติมน้ำมันอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ว่าเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีไม่ได้ทำงาน รถที่วิ่งไปเนี่ยไม่ได้ใช้กำลังของเครื่องยนต์
ค่ะ แล้วใช้กำลังของอะไรเอ่ย
มอเตอร์ไฟฟ้า
มอเตอร์ไฟฟ้า
คือไอ้ตัวเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนั้นน่ะ
ค่ะ
เขาเหมือน generator
ค่ะ
ก็คือไปปั่นไฟฟ้า
อ
ไปปั่นืไฟฟ้าแล้วเสร็จแล้วก็ไปทำงานเพื่อให้มอเตอร์ไฟฟ้าหมุน
ม ค่ะ
แล้วก็ไปขับรถคันนี้
ค่ะ อ๋อ
ฉะนั้นฉะนั้นไม่ต้องชาร์จไฟบ้าน แต่ได้ใช้รถไฟฟ้าก็คือใช้เติมน้ำมันไป
ค่ะ อ่า
นึกง่ายๆอ่าเป็นเครื่องอะไรนะ ปั๊มน้ำ
อ่า เหมือนปะปั๊มน้ำขึ้นมา
นะ ที่ ใช่เราเราเติมน้ำมันลงไป แล้วเขาก็ปั่นเป็นไฟแล้วก็ขึ้นมา อันนี้ก็เหมือนกันใช้หลักการเดียวกันก็คือเติมน้ำมันเข้าไป แล้วก็ไปปั่นไฟฟ้าพอปั่นไฟฟ้ามาแล้วหมุนมอเตอร์ไฟฟ้า
ค่ะ อื
นะครับรถฉะนั้นข้อดีของเขาคือเป็นเครื่อง
ม
หนึ่งพันสองร้อย ซีซี กินน้ำมันเหมือน
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย ซีซีแต่แรงม้าเท่ากับเครื่อง
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี
อ๋อ ก็แรงม้าเยอะขึ้นนะคะ
ใช่
ก็คือนี่แหละ ที่คือที่มาของคำว่า e-power
ใช่แล้วพิเศษก็คือเขาเนี่ยเป็น
ใช่ไหมคะ
Sky Edition
ค่ะยังไงคะ
คือเป็นรุ่นพิเศษ รุ่นพิเศษคือใช้คอนเซปต์หรือว่าใช้อะไรนะแรงบันดาลใจมาจากท้องฟ้าคำว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
Sky Edition ก็คือ จะสีฟ้าฟ้ามีสีขาวตัดนะครับ
อืมค่ะ
ก็คือจะเป็นรุ่นพิเศษ ซึ่งตัว Kicks e-Power เนี่ยมันจะเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ไปจบที่ล้านนิดๆคือ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท
อืมค่ะ
นะครับ อ่าแต่ว่า
ก็ราคาแบบจับต้องได้เลยนะคะใครที่อยากได้
อ้อไม่แพงไม่แพง ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีอ่ะมันไม่แพงเพราะว่าเป็นน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
คือเมื่อก่อนนี้เราบอกว่าอุ้ยจะเป็นไปได้ไงที่รถแรงๆแล้วไม่กินน้ำมัน ตัวนี้ครับวิ่งได้เหมือนรถเครื่อง
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี แต่กินน้ำมันเท่ากับเครื่อง
อ่า
หนึ่งพันสองร้อย ซีซี
ก็ประหยัดแล้วก็แรงนะคะ
ครับผม
ใครที่สนใจนี่บูธนิสสันไม่ควรพลาด แล้วก็อีกหนึ่งตัวพี่เจนนี่ด้านนี้ค่ะนี่
ครับผม ครับ
รถในฝันของพี่เจน
อันนี้ จี ที อาร์ ต้องในฝันจริงๆนะ เพราะว่า โอ้โห ราคา สิบจุดเจ็ด ล้าน
อ่ะ เดี๋ยวตังค์เหนือหนูแป๊บหนึ่ง
ฮะ
หนูให้แม่ขุดเดี๋ยวบอก แม่ขุดเงินหลังบ้านมาหน่อย
<laughs>
คันนี้นะคะ ซื้อให้พี่ใจแอน
สิบ ล้านเจ็ดแสนบาท
เท่าไหร่นะคะ
สิบล้านเจ็ดแสนบาท
สิบล้านแม่สิบล้านค่ะโอ้โหคันนี้
ครับ แล้วคิดดูดิว่า สิบล้านเจ็ดแสนบาท แต่ว่าพอแรงม้าของเขาเนี่ย ฟังดูแล้ว ห้าร้อยห้าสิบห้า แรงม้า
ค่ะ
เป็นเครื่อง สามพันแปดร้อย ซีซี วี หก สูบ
โอ้โห
นะครับ
รถหนูต้องประมาณยี่สิบคันถึงจะเท่าแรงคันนี้
อ้าว ถ้าเกิดเอาก็ดีนะ เอามาพ่วงต่อๆกันยาวๆ
โอ้ย มันจะยิ่งอืดดิคะคันนี้แปลว่าแตะนิดเดียวนะคะโอ้โหพุ่งเลย
<laughs> ถูกเพราะว่า
นะคะ
ห้าร้อยห้าสิบห้า แรงม้าอย่าลืมนะ
ค่ะ
เรียกว่าหลังกระชากติดเบาะหงายหลังไปข้างหลังเลย
อืมค่ะ
ถ้าเกิดแบบเหยียบคันเร่งแรงๆ ก็ดูเนี่ย ดูจากเบรกของเขาใหญ่ไหม
ค่ะ
ดูจานเบรกของเขา
ตัวนี้ใช่ไหมคะโอ้ใหญ่จริงค่ะ
ใช่ อ่า เพราะว่าด้วยรถแรงขนาดนี้เนี่ยนะครับ การหยุดรถต้องหยุดให้อยู่ การควบคุมรถให้ได้
ค่ะ
นี่คือ sport car ในฝันที่เป็นที่หลายคนบอกว่ามันเป็น sport car เหมือนซุปเปอร์คาร์
อ
เพราะเครื่อืง
ม
สามพันแปดร้อย ซีซี วี หก เนี่ย คือมันแบบ มันเป็น มันเป็นซุปเปอร์คาร์ได้เลยทีเดียว
ตัวนี้หนูขอไป test drive ด้านหลังมีไหมคะ test drive ด้านหลัง
จะซื้อเลย
<laughs> อยากลองค่ะ
จะซื้อเลยบอกเขาบอกว่า สิบล้านเจ็ดแสนบาทนี่ถูกมากนะ
โอ้ย หนูโทรกิ้งเดียวเงินที่ขุดอยู่ในไหหลังบ้านหนูก็ได้แล้วค่ะคันนี้นะคะโอ้โหสวยจริงๆค่ะฉะนั้นใครที่นะคะ
ครับ อย่าเอาไหขึ้นรถฟรีแล้วกัน
<laughs> อย่าเอาไหขึ้นรถฟรีใครที่อยากได้รถดีๆแบบนี้เรียกได้ว่างานนี้ค่ะยนตกรรมเยอะแยะมากมายเหมือนที่บอกค่ะหลากหลายสิบค่ายก็โอ้โหขนนวัตกรรมใหม่ๆมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฟฟ้านะคะรถสปอร์ตรถต้นแบบมีเยอะแยะมากมายไม่ควรพลาดงานดีๆแบบนี้ค่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะยังมีอีกหลายแบรนด์เลย
<laughs> ครับ